สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอ หลักสิบบนนะครับกับหลักหน่วยบน ก็ใช้สูตรเดิมครับหลักสิบบน2สูตรครับ นี่ครับก็เดินต่อเนื่องมาก็มาสะดุดงวดที่แล้วครับ ก็เดินต่อเนื่องมา7-8งวด มาสะดุดงวด051ครับ ไม่มาครับมาหลักหน่วย นี่ครับ มาสะดุดงวดนี้ครับ มาหลักหน่วย มาดูงวด วันที่1พฤศจิกายนนะครับ หลักสิบบน2สูตร เนี่ย ชนกันที่3 4 5 6 8ครับ5ตัวครับหลักสิบบนงวดวันที่1พฤศจิกายน63ครับ ก็ต้องรอดูครับว่ามันจะ มาตามนัดไหมครับ สำหรับหลักสิบบน2สูตรชนกันที่3 4 5 6 8นะครับ เรามาดูหลักหน่วย หลักหน่วยบน ธรรมดาจะมีชนกันอยู่2สูตรแต่ผมเลือกมาสูตรเดียวครับ ก็เข้ามาต่อเนื่องครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดครับ เนี่ย งวดที่ผ่านมาก็คือ051ครับเนี่ย4 8 1 2 9 0 6 ตัว 051ครับ มาดูงวดวันที่1ครับเนี่ย วันที่1พฤศจิกายน2563ครับนี่ครับ หลักหน่วยบนคือ9 8 4 7 2 2ครับ 5 ตัวนะครับ รอดูรอชมว่ามันจะมาตามนัด ไหม นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆท่านจะไม่พลาดคลิปดีๆข้อมูลดีๆจากเซียนเลขเด็ดนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เป็นการเก็บสถิติจากหวย ที่ออกมาแล้วเอามาคำนวณนะครับ ก็รอดูรอชมว่ามันจะมาตามนัดหรือเปล่าครับหลักหน่วยบนวันที่1ครับเนี่ย98472ครับ ครับก็ต้องรอครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ